กราบสวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งแล้วครับวันละทริคกับเซิร์ฟสเก็ตครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหัดเริ่มต้น snap นะครับ มีผู้หญิงหลาย ๆ คนนะครับ inbox มาถามว่าพี่ snap ยังไงสอนหน่อยได้ไหม วิธีการเริ่มต้นนะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังกลัวล้มนะครับ ผมจะมีวิธีการสอนที่แบบง่าย ๆ ครับ สั้น ๆ ครับ ไม่ต้องกลัวล้มครับ ดูครับ ขึ้นเลยครับ หาเพื่อนหรือใครก็ได้สักคนหนึ่งครับ จับไว้ครับแล้วให้เขาเล่นเป็นวงกลมครับ เขาเล่นเป็นวงกลมนะครับ ดีครับหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ประมาณนี้ครับ พอเขาได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาเล่นจริงเลยครับ ดีครับ หัดประมาณนี้นะครับ หัดเป็นวงกลมครับ เป็นวงกลมครับไหลเป็นวงกลมไปเรื่อยๆครับค่อยๆหัด snap ทีละนิดทีละนิดครับ เราก็จะเก่งครับ พอชินแล้วปุ๊บคุณก็จะได้แบบ180ครับผมเล่นให้ดูทีนึง ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ จันสุวรรณนะครับ สนามจันสุวรรณครับ JSW ครับ มีอุปกรณ์ให้เล่นหลาย ๆ อย่างนะครับ โอคาร์ก็มีครับ wave ramp ก็มีครับ pump track ก็มีครับ โมจิอร่อยครับ ขอบคุณครับ